อุๆอะๆในที่สุด Minecraft ก็เพิ่ม auto craft มาสักที <coughs> โอเค สวัสดีผู้ชมนะกับสงกรานต์เองฮะ วันนี้นะฮะเรามาเล่นไม่ใช่มาเล่นดิ วันนี้นะฮะเราอยู่ใน minecraft snapshot 22 23 W42A นั่นเอง และในที่สุดทุกคน Minecraft ได้เพิ่ม auto craft มาในเวอร์ชัน Minecraft Vanilla นั่นเองนะฮะ ซึ่งหน้าตามันก็ประมาณนี้เลยเนาะ มันอาจจะเหมือนนิตานิตานี่เป็นปากช่างมันเถอะ แต่เราว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าโต๊ะ craft ทำอะไรได้บ้าง คือแบบผมโคตรตื่นเต้นและผมโคตรชอบเลย ผมอยากให้ 1.21 มันมาเร็วๆจังเลยทุกคน ซึ่งนะฮะสภาพก็ประมาณนี้เนาะ ด้านในเป็น interface แบบนี้วิธี craft นะฮะ มันต้องใช้ redstone เออก็แง่แหละมันเป็น redstone ใช้ redstone ใช้ เหล็ก ใช้เหล็ก ใช้เหล็ก เหล็กธรรมดา ใช้กล่อง เอ้ย ใช้เหล็กธรรมดา แล้วก็ใช้โต๊ะ craft ใช้โต๊ะ craft แล้วก็ใช้ dropper เอาละแล้วเราจะลอง craft มันดูนะฮะ dropper ผมไปไหน dropper ชึบโอเค เราจะลอง craft ดู ชึบ เราจะเหมือนจะต้องเอาโต๊ะ craft เอาไม่ใช่ดิเอา dropper ไว้ตรงนี้โต๊ะ craft ไว้อย่างนี้เหล็ก อย่าง นี้ redstone อย่าง นี้ อ่ะเรียบร้อย นี่ฮะ crafter ของเรา ซึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแอบราคาถูกไปแฮะ ผมว่ามันไม่ควรราคาถูกอย่างนี้ คือรู้สึกว่ามันใช้แค่อะไรอ่ะ ใช้เหล็ก ใช้ redstone แล้วก็ใช้ dropper แล้วก็โต๊ะ craft มันดูผมมองว่ามันราคาถูกไป เพราะ dropper ก็คือเอาแค่หินกับ redstone มา craft ซึ่งก็คือผมมองว่าของอันนี้มันควรเป็นของ late game มากกว่านะฮะในความคิดเห็นผมนะ มันควรเป็นของ late game ที่อย่างน้อย อย่างน้อยเลยคือเข้า Nether ให้ได้อะเออ คืออย่างน้อยผมอยากให้เขาเปลี่ยน dropper เป็น dispenser เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็น dispenser หรือไม่ก็เป็น observer ก็ได้ คือ เนี่ย คือทุกคนคือดูดิสูตร craft มันง่ายมากเลยอะ แต่ถามว่ามันง่ายก็ดีไหมมันก็ดี มันง่ายมันก็ดีแล้วล่ะที่มัน craft ง่ายๆ แต่ผมมองว่ามันโกงไปฮะ craft แบบนี้คือมันขี้โกงมากเขาพูดเลย ซึ่งคุณสมบัติก็คือก็รู้กันอยู่นะมาเป็น craft มาเป็นตัว craft อัตโนมัติ แล้วถามว่ามันทำงานยังไง ก็คือว่าเราสามารถอันนี้ถ้าเกิดเราใส่ item แบบ manual นะ เราสามารถใส่ item ไปในนี้ ถ้าเกิด item มันสามารถ craft อะไรได้ มันจะโผล่มาแบบนี้นั่นเอง และเราไม่สามารถดึงอันนี้ออกมาได้เนาะ วิธีที่เราจะดึงมันออกมาได้นะฮะ เราต้องกดปุ่ม หรือว่าให้สัญญาณ redstone มานั่นแหละ อ่ะ craft มาแล้ว แล้วใช่ฮะโต๊ะ craft โต๊ะ craft ที่ผมโชว์นี้มันสามารถต่อ hopper เข้าไปได้นั่นเอง ซึ่งถ้าต่อเข้าด้านบน มันจะเป็นการเอา item What Hey dude เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าเกิดสมมุติเราเอา hopper ไว้ด้านบน ไอเทมนะฮะ มันจะไหลลงมาอย่างนี้เนาะ pattern อย่างนี้เลย มาจากซ้ายไปขวาแล้วก็ฟึบฟึบซ้ายไปขวาแล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราไว้ด้านข้างล่ะ ถ้าเกิดเราต่อด้านข้าง ถ้าเราต่อด้านข้างนะฮะ มันจะต่อด้านข้างก็เข้าเหมือนกันแฮะ โอเคงั้นก็ไม่มีปัญหาเลยว่าเราจะต่อไอเทมเข้าด้านข้างด้านหน้าหรือด้านหลังนะฮะ แต่ปัญหาอย่างเดียวก็คือว่าวิธีการใช้งานก็คือเราต้องเรียงมันดีๆ ถ้าสมมุติเรา craft ไอเทมที่ใช้ไอเทมมากกว่าหนึ่งอย่าง เราต้องเรียงมันดีๆ ใช่ไหม ก็วิธีง่ายๆเลย แล้วก็แค่เอาใช้ dropper หลักการเหมือนเครื่องปรุงยาเลยฮะ เครื่องปรุงยามันใช้หลักการเดียวกันเลย ฮะ ผมจะ สมมุติว่าผมจะ craft อะไรดีแป๊บนึง สมมุติว่านะผมจะ craft มาเป็นผมจะ craft TNT ละกันอ่ะสมมติผมจะ craft TNT เนาะผมก็ต้องใช้ gunpowder gunpowder กับทรายใช่ปะอ่ะ gunpowder กับทราย เราอาจจะต้องกำหนดสูตรไว้ในนี้ก่อนเนาะเราอาจจะต้องล็อกสูตรอย่างนี้แป๊บนึงนะต้องทรายต้องอย่างนี้ปะแล้ว gunpowder ไม่ใช่ gunpowder ต้องเป็นตัว X ผมไม่ได้ craft TNT นานแป๊บนึง gunpowder ต้องอย่างนี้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 อ่ะฮะ แล้วทรายก็อย่างนี้ อ่ะ วิธีง่ายๆคือเราอาจจะล็อกสูตร craft อย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ใส่ไอเทมไปให้มันเลยฮะแล้วผมหวังว่ามันไอเทมจะเรียงกันใช่ไหม อ่ะใช่ไอเทมมันจะเรียงกันอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ทรายเข้ามาก่อนเนาะเราอาจจะต่อสองทางฮะช่องหนึ่งอาจจะเป็นทรายช่องหนึ่งอาจจะเป็น gunpowder อย่างนี้ แล้วมันก็เข้ามาอย่างนี้เลยแหละเนาะ อ่ะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็แค่กดปุ่มไอเทมก็จะโผล่มาแล้วนั่นเองอ่ะ คือแบบมันสะดวกสบายมากอ่ะเอาตรงๆ auto craft นี่คือแบบแม่งของโคตรดีทุกคน ซึ่งเราไอวงจรนี้เราก็สามารถต่ออัตโนมัติได้นะอาจจะให้มันออกมารัวๆเลยหรือให้มันทำงานเป็นช่วงบางช่วงเนาะ อ่าฮะแล้วข้อสงสัยอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราต่อ hopper ด้านล่างกล่องมันก็จะเป็นการดูดไอเทมในนี้มาฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นประยุกต์ใช้ยังไงได้นะอาจจะเป็นการแบบเฮ้ยประมาณว่าแบบ โรงงานเราผลิตเยอะพอละอาจจะมีการเปิดวงจรตรงเปิดให้สัญญาณ hopper ตรงนี้ แล้วก็ให้ส่งไอเทมกลับไปใหม่เนาะอาจจะทำอย่างนั้นได้มั้งแต่ก็แล้วแต่คนประยุกต์ละกัน อ่าฮะแล้วใช่ฮะไอ้บล็อก crafter นี่นะฮะมันสามารถให้กระแส comparator ได้ตามไอเทมที่อยู่ในนี้นะ ตามไอเทมที่ใส่ในนี้เนาะแค่มีหนึ่งไอเทมมันก็ให้กระแสไฟแล้วทุกคน สูงสุด9ช่องฮะอ่ะ มันได้กี่ช่องนะ มันได้ไม่ใช่9ช่องเหรอ ผมพูดผิดเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ redstone มันไม่ต่อ อ่ะ อย่างนี้ ที่มันก็อาจมันเกิน9ช่องเพราะว่าไฟมันลามมาได้1บล็อกแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะ คือก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ละมั้ง ก็อาจจะบางคนนะฮะไปประยุกต์ใช้กับอะไรรู้ปะบางคนไปประยุกต์ใช้กับการใส่รหัส เราอาจจะทำประตูลับเท่ๆที่เป็นการใส่รหัส แล้วก็ให้ comparator มันตรวจจับ แล้วก็ให้วงจร redstone อีรูตุงนางอะไรนั่นน่ะ เปิดประตูให้เราแล้วเนาะ แล้วอะไรอีกฮะ แล้วความลับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไปติ๊กอย่างนี้ ไฟก็จะขึ้นมาด้วยนั่นเอง ถ้าเกิดเราติ๊ก9ช่องเลย ไฟก็จะมาทุก9ช่องเลยนั่นเอง ซึ่งก็เจ๋งดี ผมว่าก็เจ๋งดี ผมว่ามันก็เจ๋งดีแล้วเนาะ แล้วพูดถึงในด้านการใช้งานนะฮะ crafter ผมเนี่ยผมรับประกันเลยว่ามันใช้งานได้ทุกฟาร์มแน่นอน สมมุติว่าซึ่งก็คือยกตัวอย่างเช่นฟาร์มเหล็กฮะ ฟาร์มเหล็กก็คือว่าเราได้วัตถุดิบเป็นบล็อก ได้วัตถุดิบเป็นเหล็กใช่ปะแล้วก็เอาเหล็กไปอัดบล็อก เอาเหล็กไปอัดบล็อก แล้วเราก็เอา poppy ไปย้อมไปทำเป็นที่ย้อมสีอย่างนี้อะเนาะ อ่ะ แล้วก็จะ poppy ไปทำที่ย้อมสี ซึ่งก็คือว่าตอนนี้ถ้าเกิดมี crafter ขึ้นมา เราสามารถทำโรงงานผลิตอะไรได้หลายอย่างเลย ซึ่งถ้าเกิดเรามีเหล็กใช่ปะเราผลิตเหล็กได้ใช่ปะแล้วเราก็สามารถผลิต stick ได้ ก็คือว่าถามว่า stick หาจากไหน ก็คือหาจากไม้ไผ่ฮะ bamboo ไม้ไผ่สามารถทำเป็น stick ได้ อ่ะ ไม้ไผ่2อันทำเป็น stick ได้ แล้วไม่พอฮะไม้ไผ่ได้การ buff มาอีก ไม้ไผ่ buff ไม้ไผ่ buff มาให้สามารถ craft เป็นบล็อกไม้ได้แป๊บหนึ่งไม่ใช่อย่างนี้ ไม้ไผ่ให้ craft เป็นบล็อกไม้ บล็อกไม้แป๊บหนึ่งนะ นี่ไม้ไผ่ buff ให้ craft เป็นบล็อกไม้ได้อีกฮะ แล้วเราก็พอเป็น stick บ้างเป็นบล็อกไม้บ้าง แล้วเราก็เอาบล็อกไม้ไม้ไผ่มา เอาไม้ไผ่มา craft เป็นไม้ plank ต่อได้ เป็นบล็อก เป็นอันนี้ต่อได้ เอาง่ายๆคือสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่าเราจะมีโรงงานผลิตไม้แบบไม่จำกัดทุกคน โดยมันจะแค่ไม้ไผ่โง่ๆนี่แหละเราจะมีไม้ใช้อย่างไม่จำกัด แล้วก็แบบมันเป็นบล็อกเปลี่ยน Minecraft ไปตลอดกาลนั่นเอง คือแบบผมชอบมากๆเลยบล็อกไอ้ crafter เนี้ย ซึ่งแต่ในด้านการตกแต่งนะฮะ มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยแป๊บนึงนะ ผมจะโชว์อะไรให้ดู สมมุติว่าอันนี้เป็นครัวแล้วนะ มี furnace อย่างนี้ เราจะมี brick อย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วตรงนี้เป็นกำแพงใช่ไหมอ่ะฮะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้เว้ย เราสามารถวางแบบนี้ แล้วก็หันมาแบบนี้ ทีนี้ก็จะกลายเป็นตู้กับข้าวแล้วนั่นเองท่านเนาะคือแบบเป็นบล็อกที่แบบออกแบบมาดีมากอะคือแบบเป็นได้ทั้ง redstone แล้วก็เป็นได้ทั้งของตกแต่งนี่คืออันนี้คือถ้าไม่บอกว่ามันเป็น ถ้าไม่ได้บอกว่ามันเป็น Minecraft Snapshot อันใหม่ผมก็นึกว่ามันเป็น mod ด้วยซ้ำนะคือมันนึกว่าเป็น mod แบบตู้กับข้าวอะคือแบบผมชอบและผมอวยบล็อกนี้มากเลยนะฮะ ก็ประมาณว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะคือก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นคลิปที่ผมจะมาอวยบล็อก crafter นั่นเองก็ตามกระแสบ้างแล้วเนาะคือช่องผมไม่ค่อยตามกระแสอันนี้เท่าไหร่แต่แบบพอมีบล็อก crafter มาผมว่าผมก็เลยโคตรชอบเลยโคตรชอบบล็อก crafter เลยทุกคนเอาล่ะนั่นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วเจอกันบ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมไปบวกกันด้วยนั่นเองบ๊ายบายครับสวัสดีครับ